สวัสดี สวัสดีครับ นี่ผม ได้ของเล่นมาใหม่นะครับ ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ วันนี้เพิ่งได้มาเลยนะครับ ไปเอามาจากกทมนะครับ อ่ามาแกะกันเลยเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ นี่ยังไม่ได้แกะเลยนะ ห่ออย่างดีเลย แกะดูนะ เอาวะ นี่นะครับ แตนแตนแตน นี่กระเป๋านะครับ นะครับ อันนี้กระเป๋าเดี๋ยวกันนะครับ อืม นี่ครับ ไต้ฝุ่นไต้ฝุ่นไต้ฝุ่น Atamon Atamon มาดูนะครับมันคืออะไรนะครับนี่โลโก้ก็จะเป็นสีแดงๆนี่นะครับ ไต้ฝุ่นถ้าภาษาไทยก็ไต้ฝุ่น ดูนะครับ อันนี้เป็น สายสะพายนะครับ อันนี้เป็นโชคนะครับให้มาสามตัวนะครับ เบอร์สาม เบอร์ เบอร์อะไรบ้างวะ ตัวไขโชคนะครับ เบอร์สามเบอร์สอง เบอร์หนึ่ง แล้วก็เบอร์ห้านะครับ โชคสามตัวนะครับ รู้ยังครับมันคืออะไรนะครับ นี่ครับ ดูชัดๆเลย ต่อพลาสติกเป็นอย่างดีเลยนะครับ ศูนย์ไฟเบอร์ออปติกนะครับสีแดงๆนี่ครับเห็นไหมครับ เป็นปืนยาวนะครับ ปืนลูกซองนะครับ พันท้ายนี่พับได้นะครับ Made in ตุรกีนะครับ อันนี้นะครับ ด้านขวานะครับ นี่ดูพันท้ายก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ จะมีโลโก้อย่างนี้นะครับตัวแดงๆเหมือนในกล่องนะครับ แล้วจะเขียนว่าไต้ฝุ่นนะครับตรงนี้ ตรงนี้เลยมานิดนึงก็เขียนว่า Atamon นะครับ แล้วตรงนี้ก็เขียนว่า เอ็กซ์ พี สิบสอง นะครับ นี่ตัวลำกล้องนี่นะครับตัวลำกล้องนี่ ก็จะพิมพ์คำว่าไต้ฝุ่นเหมือนกันนะครับ สิบสองเกตนะครับ เขียนข้างล่างอีกนิดนึงบรรทัดนึงครับเขียนว่า Made in ตุรกีนะครับเป็นปืนตุรกีนะครับ ปืนไต้ฝุ่นนี่นะครับมันมี สองแบบนะครับพันท้ายนะครับ มันจะเป็นพันท้ายอย่างนี้หนึ่งแบบนะครับ อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นพันท้ายแบบหนึ่งเขาเรียกว่า พันท้ายแบบ มันจะมีสองแบบนะครับ พานท้ายให้เลือกนะครับ เป็นแม็กพูนะครับ เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้เขาเรียกทรง เอ เค นะครับ แบบทรงสงครามนะครับ ขนาด สิบสอง เกจนะครับ ลูกซองนะครับ อันนี้ไปซื้อที่ ใบปสามบุร้านค้ากทมนะครับ อ่า มาดูตัวปืนกันนะครับ ว่ามันทำมาจากอะไรนะครับ ไอตัวเนี่ย เขาเรียกโพลิเมอร์ หรือภาษาแบบบ้านๆก็พลาสติก เนี่ย ตัวนี้ตรงนี้กระโหลกกระโหลกนี้เขาเรียกอัลลอย ไม่ได้ทำมาจากเหล็กนะ ตัวนี้อัลลอยนะครับ แต่ข้างในเนี่ย ข้างในเนี่ย ชุดลั่นไกเป็นเหล็กนะครับ แล้วก็มาถึงลำกล้องนะครับ ลำกล้องคือตัวนี้เป็นเหล็กนะครับ ตะเกียบนี่เขาเรียกตะเกียบ สไลด์นี่นะครับ นี่ตัวสไลด์ข้างล่างนี่ก็เป็นเหล็กนะครับ อันนี้ พันท้ายเนี่ยนะครับ มันดีอย่างหนึ่งที่ผมเอาตัวนี้มานะครับ ราคาก็ถูกกว่านะครับ แล้วก็สามารถ ตัดด้ามนะครับ เป็นลูกซองสั้นได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ขนาด สิบสองจุดห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับ สิบสองจุดห้า นิ้วนะครับ มีเลือกสองแบบนะครับ พันท้ายก็จะเป็นแบบแม็กพูนะครับ กับ เอ เค นะครับ ขนาดมีให้เลือกสองขนาดนะครับ สิบสองจุดห้า กับ สิบแปด นิ้วนะครับ สิบแปด ก็จะยาวเลยนะครับ ยาวเลย แต่ตัวนี้สามารถต่อลำกล้องได้ ต่อซองกระสุนได้ แต่งได้นะครับ ตัวนี้ อ่ะ อันนี้เรื่องปืนจบแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูของแถมนะว่าผมซื้อปืนกระบอกเนี้ยได้ของแถมอะไรมาบ้าง หนึ่งเลยกระเป๋า กระเป๋าใส่ปืน นี่วางเลย แถมฟรีนะครับ สอง น้ำยาล้างนะครับ สามก็คือตัวเนี่ย ตัวเซฟ เวลาใส่ลูกกระสุนเนี่ย ใส่ดู เวลาเข้าสนามยิงปืนนะถ้าไม่มีตัวเนี้ยเขาจะไม่ให้เข้านะครับ บางสนามนะครับ นี่ใส่เข้าไปนี่ เป็นการบอกว่าไม่มีลูกนะครับ ปลอดภัย อันนี้ระวังก่อนนะ ไอตัว Atamon Made in ตุรกี ที่แถมมาก็เป็นลูกนะครับ ไม่ใช่เว้ย นี่ลูกนี่ตัวนี้ แถมมาเลย ตัวนี้ เอ็น อาร์ ซี นะครับ แถมมานะครับ เป็นลูก เอ็น อาร์ ซี แถมลูกเก้ามานะครับ ขนาดเก้านะครับ แล้วก็จะมีแถมมาอีกอย่างคือน้ำยานะครับ น้ำยาฉีดนะครับ ในกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับ มีใบคู่มือนะครับ นี่ Typhoon Atamon นะครับ มาจากตุรกีนะครับ แล้วก็จะมีใบคุมปืนนะครับ เอกสารก็อยู่นี่ แล้วก็จะมีโชคนะครับ โชคที่ใส่ตัวปืนนี่เราไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็มีผ้าแถมมาผืนหนึ่งนะครับ เออ ลืมไป แถมนี้มาอีก ชุดแส้ ล้าง นี่ ชุดล้างนะครับ สามตัวมีหัวผ้า หัวทองเหลือง แล้วหัวพลาสติกนะครับ อืม ใส่ข้างหน้ากระเป๋า อืม นี่โยนไปก่อน ของแถมก็มีแค่นี้นะครับ นอกนั้นลูกนี่ซื้อต่างหากนะครับ ไม่เกี่ยวนะครับ แถมมากล่องเดียวนะครับ ขนาดเก้าเม็ดนะครับ เออ มีโชคแถมมาให้สามตัวด้วยนี่ โชคสามตัว แล้วก็มีสายสะพายนะครับ สายสะพายข้างนะครับ เวลาพกยิงนะครับ สายสะพายเสร็จมันก็เดี๋ยววันหลังจะทำให้ดูนะครับ มันก็จะตกอยู่อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นการ แกะวันแรกเลยนะครับ แล้วก็ได้มาวันนี้เลยนะครับ ได้มาก็ซื้อมาก็แกะเลยนะครับ อยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ไม่เคยมีเลยนะครับ นี่เป็นปืนลูกซองกระบอกแรกของผมเลยนะครับ ลูกซองนี่มันมีหลายราคาหลายตัวนะครับ ตัว top top นี่ก็ พวก Benelli อะไรเงี้ยนะครับ ตัว นี่เป็นลูกซอง pump action นะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ auto นะครับ ใช้ดึงแล้วก็ยิงนะครับ แล้วก็ยิงปึ้ง ปึ้ง นี่ก็หดได้ยืดได้ นี่ไว้ไฟทรัพย์สินเฝ้าบ้านได้นะครับ เฝ้าบ้านเฝ้าทรัพย์สินเฝ้าสวนเฝ้าไร่ ดีมากเลยครับกระสุนเดี๋ยวผมจะมาลงคลิปอีกทีนะครับมันมีขนาดหลายขนาดนะครับ กระสุนขนาดเก้าขนาดสามสิบ หกสิบขนาดร้อยครับหมายถึงว่าเวลายิงออกไปก็จะมีแตกออกมาเป็นร้อยนัด มันจะเป็นเป็นเล็กๆๆๆอยู่ข้างในนะครับ อันนี้ให้มาดูเน้นตัวปืนก่อนนะครับวันนี้นะครับ นี่ครับสวยงามมากเลยครับ ข้างบนนี้ก็สามารถเปลี่ยนโชคได้นะครับ สีแดงๆนี่เป็น fiber optic นะครับ นี่แล้วเป็นศูนย์นะครับ ใส่รางพิใส่รางได้นะครับติด dot ได้นะครับ ราง Picatinny Picatinny อะไรเนี่ยครับ ผมก็ไม่ค่อยเก่งนะครับ อันนี้ก็ใส่ มันไม่ใช่หูกวินนะครับมันเป็น เป็นรูนะครับให้เอา เชือกถักหรือว่าอะไรก็ได้นะครับเกี่ยวก็แฝนได้นะครับ สวยงามมากเลยครับ อันนี้ก็มีตัวปรับนะครับปรับให้แนบแก้มได้นะครับ โอเคครับวันนี้มีแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ